สบายดีพี่น้องมัตสุค่ทุกคนคนก็ได้มั่นนะนี่แหละมาพี่น้องเลยมันลิ้นมันลิ้นเขาเอิ้นคอยเลยเห็นในเฟซอันาฟฟานาเสีาวเชานะพี่น้องเลยเราไปคุดเนาะเราไปคุดมานะพี่น้องเออเป็นพื้นแท่งนะเป็นพืนน้ำหนอนะ่อเนาะเออที่มันเป็นเอาน้ำหนนมันเกิดพอไปคุดมาเป็นว่านี้นะเรา คนเราเห็นแน่นะเพจพี่นอ้องคนเห็นในเพจเาวน่ะถ้าสิดว่ามันนวลดอกเาวน่ะพี่น้องอันนี้าคิว่ามันนวลดอกออแล้วก็เล่ามาฮะต้มเราไปผานผานเราไปต้มบ้มาโทุกคนเราไปตัดแสบกันปะหมดได้พี่น้องเลยน,นได้มาเลย ปอกดาบมาบตัดต้มนาพี่น,อน้องเนาะได้มาหัวหนึ่งนี่หัวหนึ่งนี่พี่น้องนี่หัวนี่ที่อ้นซื้อนี่สิบบาทพันกีดพี่น้องเลยสองหัวนี่สามสิบพันสองหัวนี่ห้าสิบบาทพี่น้องพี่น้องว่าพอซื้อบ่กโอเคบ่ารู้ว่าได้ไหนพอซื้อบ่กพี่น้องเห็นผูนนนะะเเ็ดกินะคะบุคคลเห็นนะพี่น้องมันอย่บ้านมา อืมเออมันก็นสืปอกแลวแบบนี้สชนอ่อปอกอ่ะวันนีทำการปอกนาะปอกมาก้ปุ๊ปปอกนลที่ด้านาเลยวา

คนอันนี้แหละคือมัน,อนนี่แะพี่น้องนี่อึ๊บหัวหนึงสิบห้าพันกีพี่น้องสา,น,าน้าอุ่นเลยสองหัวหนี่หาบาทพองออกอบพี่น้อง มันเสียเนียบมากเสียไปนอน <c oughs> มูว่ากินดิฟได้หรือบอก่แต่ว่าท้ามาขั้นโมได้ขั้นเลยพี่น้องเนะ้ะบมขั้นพี่น้อง หนึ่งกินก็นได้น้ี่น้องหนึ่งกินก็นได้ดน้องอุนอุพะโอ้เห็ดมัดสองหัวเลยนาทีเอาไว้ก่อนหัวหนึ่งเนาะ เหนียวค่ะโอ้ยคาราอยากไปซื้อมาไบอีกได้พี่น้องเลยามาได้แปลงเอามาไว้เห็ดกินนี่ลนะนี่ไว้หนึ่งกินซื้อสิเสันใี้หัวหนึ่งป้าเต็มตมเต็มหมอย ทออกกระแม่นี่พี่น้องเอ้ยใพ่อกกระแม่มากินน้ำเด้เห็ดแล้วนะของหวานผู้เฒ่ามากโอ้โหกินริบได้หรือเปล่าเนาะพี่น้องอโอ้โหโมก้าพี่น้องเสียงมันกรอบ อเป็นซามเลยไปดันเห็นหัวหนึ่งก่อนอืมชอบเลย มอกับพวดปวดนีองเร็จตุตตม่มวามเี็ตุ่มาเห็ดเสื่อมนอี่้องเสื่อมเสื่อมเอาน้ำน้อยตัวอครับ นำพอต้มแล้วพี่น้องอดก็ใส่น้ำตาลแล้วพี่นงเดินแล้วก็ใส่เกลือเกลือนิดหนึ่งน้วก็ใส่น้ำตาลจะต้มปลาไว้พี่น้องโอเคนี่พี่น้องต้มมันในขวดกระแล้วเลยพี่น้องเขวดอย่างต้มเพิ่งพ่นมันเลยจกเปื่อยพี่น้องเนาะ ต้มเพ่องลา้านมันเปื่อยมนอันนี่พี่นอ้องเลยเฮาอ้นกับบเ cker เห็ดจกักเสือเป็นครั้งแรกนะพี่น้องคืแบ่งให้สาวน้อยท่านก็บแบ่งฮาอ้น,นอ,อันนี่แบ่องใฮาอ้นแต่ว่ายัางรอกะทิกับน้องทองพี่น้องให้น้องทองเอากะทิมาส่งแล้วกัให้เผินเอาถ้วยมาพร้อมนะพี่น้องเนาะเอาถ้วยมาเอาต้มหวานแล้วกัสิฝากเผินไปให้อ่โรยใหญ่นะพี่น้อง อุ่นใหญ่นังทาถัวแ่นองทองพี่นอ้อยนังโมมา,มาอยูนอ่น้องทองพี่น้องเาพารามีกะทิเลยถากกินเผิน้อยเผิเอาถั่วมาใส่ต้มหวานนํำกรฝากมาห้อุ่นน้ำพี่นอ้อยม,มโท้ถามนะมาะวมโท้ถามเลยพี่น้องออ่นมาอยากบอกตุ้มอยากอออยากบุอยากเลยเอาให้กินนะจตบตงกินพราะแบงให้ คนอยู่ี่บนทะเลโอนค่ะเห็นอยู่กินอย่งงอมๆอยู่ในเคือนครัวพี่น้องน้องโมเห็นมาบอกเตะก็บอกอายจักสิพากันเถ็ดยังกินพี่น้องแล้วรอหติดตามเมื่งพี่น้องอพี่น้องเรียร้อรแล่ะใส่กะทิยังเรียร้อรแล้วครับนองแบ่งใน้น้องทองน้ำเน่แบ่งอ้นใหญ่พี่น้องแซ่บเสบเลยพี่น้องเนื้อมันน่นี่เแซ่บแซ อืมอืมเศบอืม้อมแบมแบนีบ้เสมอะเศษเศเศษเศ หนึ่งแล้วเข้าตู้ไว้าอีกนอนอันมันลาอืม บโอเคพี่น้องพ่อกรคชิมนาจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมา